สูตรลับ ของคนที่เกิดในวันพุธนะ คนเกิดในวันพุธนั้นเนี่ย ท่านว่าเกิดมาพร้อมกับคุณสมบัติของการมีหัวคิด มีวาทศิลป์ ในบรรดา7วันนะ คนเกิดวันพุธนะ มักจะเป็นคนที่ได้รับการถ่ายทอดความลับอะไรบางอย่าง จากวงตระกูล ถ่ายทอดความลับอะไรบางอย่าง ซึ่งจะกลายเป็นสูตรลับในการที่จะทำมาหากิน ดังนั้นเป็นเรื่องปกติมากๆที่คนที่เกิดในวันพุธนะ ทำมาหากินเก่ง คิดแผนธุรกิจเก่ง แล้วก็บางทีเนี่ย เก็บความลับเอาไว้ สูตรลับคนเกิดวันพุธมีเต็มไปหมดเลย เรา สมมติเราไปค้นบ้านคนเกิดวันพุธนะ ไปค้นบ้านเขาเลย อารมณ์เหมือนกับจะไปขโมยของอะไรบางอย่างอะ เราอาจจะไปเจอ บันทึก เจอโน้ตสูตรลับ เจอ อะไรบางอย่างซึ่งเป็นความลับ แล้วมันจะนำพามาซึ่งความเป็นหนึ่ง คนเกิดในวันพุธเนี่ย ชอบที่จะคิด ชอบที่จะวางแผน แล้วเวลาที่จะพูดอะไรคนเกิดวันพุธนะ ถ้าเป็นคนเกิดวันพุธที่ดาวพุธ แข็งแรงมีคุณภาพสวยเด่น จะพูดจาเป็นขั้นเป็นตอนเป็นลำดับ มีแบบแผน จึงทำให้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คนเกิดวันพุธนั้นนะ ค่อยๆพูดไปนะ มันสำเร็จเป็นขั้นตอน ดังนั้นจะว่าไปแล้วเนี่ย สูตรลับคนเกิดวันพุธเนี่ย มันเกิดจากการวางแผนก่อน ค่อยๆพูดค่อยๆสื่อสารค่อยๆทำตามแผน เป็นลำดับ อีกประการหนึ่งนะ คนเกิดวันพุธเนี่ย มีวาทศิลป์ควบคู่ไปกับหัวการค้าดี การมีวาทศิลป์ควบคู่ไปกับหัวการค้า ก็แปลว่าสิ่งที่คิดได้ มันขายได้ มันทำกำไรได้ สามารถซื้อของมาถูกแล้วขายของแพงด้วยการเพิ่มมูลค่า <laughs> ด้วยการอธิบายพรรณนานะ บรรยายนะสิ่งที่ ขายอยู่ จนคุณค่ามันพุ่งไปสูงในระดับที่ คนเขาอยากจะซื้อ ใน บรรดา วิชา ของ การบริหารธุรกิจเนี่ย มันจะมีวิชาหนึ่งเรียกว่า วิชาการตลาด พวกเราหลายๆคนเคย ได้ยินคำว่าการตลาดไหมการตลาดมันต่างอะไรกับตลาดสด <laughs> ที่ยังไม่ต่างกันหรอก แต่การตลาดนั้นน่ะ เป็นการทำให้คนน่ะนะ ที่เขาเห็นสินค้า เกิดความพอใจสูงสุด เขาจึงซื้อสินค้านั้นไง ไม่ใช่คนเวลาเห็นสินค้าเนี่ยไม่ได้มุ่งตรงไปซื้อเลยนะ ต้องเกิดความพอใจก่อนถึงซื้อใช่ไหมคนเกิดวันพุธเนี่ย เขามีสัญชาตญาณนะ ในการที่จะทำให้คนเนี่ยเขารักเขาชอบเขาอยากซื้อสินค้าแบบนั้นไง จึงเป็นที่มา ของสาริกาลิ้นทองคำพูดแล้วเป็นเงินเป็นทอง คนเกิดพุธนี่ถ้าวันหนึ่งได้มา พบอาจารย์นะอาจารย์จะประสิทธิ์พลัง ที่ดึงเอาความสามารถ ทั้งหมดทั้งมวลที่อยู่ในตัวคนเกิดวันพุธออกมาให้ประจักษ์ชัด สิ่งที่อาจารย์จะทำให้คนเกิดวันพุธเรียกว่า พิธีกรรมทองมหามงคล108ประการ อาจารย์เรียกง่ายว่าลงทอง108การลงทอง108เนี่ยนะ จะได้พลัง3ประการ ประจุลงไปในร่างกาย ของคนที่มารับ พลังในพิธีกรรมนี้กล่าวคืออันดับแรกเป็นพลังมหาเสน่ห์ คือมีเสน่ห์แรงจับใจแก่ผู้ที่พบเจอพูดคุย ใครได้พูดคุยแล้วต้องติดใจไม่รู้ลืมกลับบ้านไปแล้ว ฝันถึงนึกถึงอยากพบอยากเจออยากพูดอยากคุยอีก ลำดับต่อมาพิธีกรรมทองมหามงคล108ที่อาจารย์จะลงให้คนวันพุธนะถ้ามาเจอกันนะ จะมีพลังที่เรียกว่าเมตตาบารมี หรือบางคนน่ะจะเคยได้ยินคำว่าเมตตามหานิยม คำว่าเมตตาเนี่ยมันจะออกผล2ประการ ถ้าคนที่ อยู่ต่ำกว่าเราอ่ะเขาจะรู้สึกซูฮกเรานับถือเราเรียกว่าเรามีบารมีเหนือเขา ถ้าคนที่สูงกว่าเรา ก็เรียกว่าเขามีเมตตา ให้เราเอ็นดูเรา เด็กคนนี้สนับสนุนเขาหน่อยพ่อค้าแม่ค้าคนนี้ซื้อเขาหน่อยเอ็นดูถูกชะตา น่ะเนี่ยแต่เสน่ห์เนี่ยเขาอยากเป็นแฟน แต่เมตตาบารมีหรือเมตตามหานิยมนี่คือรู้สึกยกย่องเชิดชูหรือ ให้ความนับถือ แล้วพลังด้านที่3ที่อาจารย์จะลงให้คนเกิดวันพุธเนี่ยซึ่งอยู่ในพิธีกรรมทองมหามงคล108เรียกว่าพลังมหาโภคทรัพย์ มันจะได้เกิดความสะใจไงเวลาคนเกิดวันพุธจะไปหาเงินหาทองอ่ะมันจะได้คล่องแคล่ว ได้เงินน่ะเป็นกอบเป็นกำเข้าไม้เข้ามือ ชีวิตจะได้มั่นคงไปตามครรลองตามวิถีซึ่งคนเกิดวันพุธเนี่ยเขาเตรียมตัวที่จะรวยมาแต่อ้อนแต่ออกแล้ว อาจารย์รู้ว่าคนเกิดวันพุธที่ฟังอาจารย์อยู่ มีใครบางคนหลายๆคนแหละที่วันหนึ่งอ่ะจะได้มาพบอาจารย์แล้วรับเอาพลัง นะพิธีกรรมทองมหามงคล108ไป จะเป็นใครก็แล้วแต่อาจารย์ถือว่า คนวันพุธที่มารับพลังทองมหามงคล108จากอาจารย์นะ เป็นตัวแทนคนเกิดวันพุธทั้งหมดกันแล้วกัน วันพุธคนไหนที่ได้มาเจอ แล้วมาพบกันแล้วรับพลังไป สำเร็จคนเดียวก็ถือว่า คนเกิดวันพุธทั้งหลายเนี่ย ได้รับรู้ก็ได้ชื่นชมกันแล้วกัน ว่าคนที่ไม่กี่คนหรอก ที่มีโอกาสมาเจออาจารย์จะรับพลังนี้อย่าลืมนะเกิดวันพุธนะ นึกถึงศักยภาพของตัวเองที่ใช้ในแต่ละวัน คือเราเนี่ย จะต้องเป็นคนที่พูดเยอะ ต้องเป็นคนที่เรียนรู้ วิธีที่จะ เริ่มต้นนะ จัดตั้งแล้วก็บริหาร ธุรกิจการเงินการทองการค้าการขาย เพราะสิ่งนี้มันเลี่ยงไม่ได้ตลอดชีวิตอาจารย์เคยเห็น คนวันพุธบางคนที่ พยายามเลี่ยง การที่จะเป็น คนทำธุรกิจ บอกไม่ชอบขายเพราะเราเคยเป็นไหม บางคนบอกไม่ชอบที่จะ ต้องไปพูดจาไปเปิดฉากการค้าการขายอะไรกับใครมีความรู้สึก มันไม่ใช่ตัวเองต่อต้านแอนตี้อายเขาบ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่ จะบอกคนเกิดวันพุธนะ ถ้ามีอาการดังต่อไปนั้นให้รู้เลยว่าไม่รอดหรอก <laughs> เพราะคนเกิดวันพุธนั้นเกิดมาเพื่อใช้ศักยภาพ ของตัวเองอ่ะ ในการที่จะทำการเจรจาค้าขาย อยู่แล้วไง ดังนั้น ไหนๆก็จะต้องไปเผชิญกับสิ่งนั้น ที่ผ่านมาในชีวิตเคยหลบเคยหลีก ที่จะไม่ค้าไม่ขายอะไรก็แล้วแต่ วันนี้ฟังอาจารย์เสร็จก็น่าจะรู้แล้วว่า คงจะเลี่ยงยาก เช่นนั้น ก็อย่า ฝืนดวงชะตาไปเลย เข้ามาหาอาจารย์นะ เมื่ออาจารย์ลงทองมหามงคล108ไปแล้วเนี่ย มันก็เหมือนกับเราอ่ะ จะติดอาวุธครบไม้ครบมือ วันหนึ่งเราจะไปพบเจอผู้คนอะไรไอ้วาจาไอ้คำพูดของเราที่เราจะพูดไปเนี่ย มันก็จะเป็นเสมือนอาวุธ นะ ที่จะเหนี่ยวนำเอาความสุขความสำเร็จเข้ามาในชีวิตเราอย่าลืมว่าคนเกิดวันพุธนั้นเกิดมาเพื่อสร้างตัวร่ำรวย ดังนั้นจงมารับพลังทองมหามงคล108ไปไว้กับตัวแล้วพลังนี้จะอยู่ติดตัวตลอดชีวิตอาจารย์ก็ขออวยพรไว้ว่า วันหนึ่งขอให้เป็นวันที่เราได้มาพบกัน และเป็นวันที่เราจะเปลี่ยนชีวิตตัวเอง จากการที่ได้รับพลังทองมหามงคล108ติดตัวนั้นไปแล้ววันพุธจะเป็นวันที่ร่ำรวย สมความปรารถนาที่ตั้งใจมาแต่อ้อนแต่ออกขอให้วันนั้นมาถึงโดยเร็ว นะวันพุธนะอย่าลืมนะ มาเจอกันในวันหนึ่งในวันหนึ่งแล้ววันนั้นน่ะ เรา